เซ็นเซอร์วินนี่เดอะพูห์รัฐบาลจีนแบนตัวการ์ตูนชื่อดัง ล่าสุดเจ้าหมีตุ้ยนุ้ยที่ดูไร้พิษภัยในเสื้อสีแดง แล้วก็กินน้ำผึ้งมากเกินไปตัวเนี้ยกลายเป็นเหยื่อการเซ็นเซอร์ในจีนซะแล้ว แม้ว่าจะไม่มีคำอธิบายอย่างเป็นทางการ แต่มีผู้สันนิษฐานว่าการโพสต์เปรียบเทียบวินนี่เดอะพูห์กับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในครั้งนี้ วินนี่เดอะพูห์และท่านสีเกี่ยวข้องกันมานานนานแล้ว ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสาม มีมต้นเรื่องได้เริ่มทำรูปเปรียบเทียบพูและทิกเกอร์เพื่อนจอมซื่อกับประธานาธิบดีสีและท่านบารัก จากนั้นในปี สองพันสิบสี่ มีมอีกชุดก็ได้เปรียบการจับมือที่ดูจะขัดขาดเขินเขินระหว่างประธานาธิบดีท่านเนี้ยกับนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นไปกับภาพของพูและอียอเพื่อนแสนเศร้า ในปี สองพันสิบห้า ภาพของท่านสีในขบวนพาเหรดข้างๆภาพของพูในรถของเล่น รวมทั้งสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพูล้วนแล้วแต่ถูกลบออกจากแกลเลอรี่ของ WeChat การใช้ชื่อของวินนี่เดอะพูถูกแบนในเวยปัวซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียยอดนิยมของจีน หากว่าคุณพิมพ์ชื่อของพูลงในคอมเมนต์ คุณก็จะได้รับคำเตือนที่ว่า ข้อความของคุณน่ะมีเนื้อหาที่ผิดกฎหมาย การห้ามดังกล่าวอาจจะเป็นการพยายามรักษาภาพลักษณ์ของท่านประธานาธิบดี ก่อนที่จะมีการประชุมสมัชชาแห่งชาติของพรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งจะถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆ ห้า ปี เพื่อให้กลุ่มผู้นำรวมตัวกันตัดสินใจเลือกผู้นำพรรค แต่ว่า แบนวินนี่เดอะพูเนี่ยนะ